สวัสดีครับ สวัสดี
ไป สวัสดี ไปกินข้าวไหม
<laughs> ดีเพื่อนๆ ชาวยูทูบทุกท่านครับ ตาตุงทำอะไร ตาตุงมาหมางอหย่างเนี่ย
ช่าง
ช่างตุงครับ เอาไปใส่ เอา อิหยังวะ ไปแล้วครับ ตาตุงไปแล้วครับ
ไปกินข้าวบ่ ไปแล้วรถ
กินข้าวกันไป เดี๋ยวจะทำให้
ก็มากินแลงต่อรถ
โอ้ นี่ครับ ดุแล้วครับ
มาดูประตู ประตูปิดไม่ได้
ดุแล้วครับ
จักโมงจักยามแล้วนี่
โอ้ โอ้
อย่า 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 ได้ศูนย์ ศูนย์แล้วบ่คือหนึ่งบ่ ศูนย์แล้วบ่สองเนี่ย
ประตูปิดไม่ได้เนาะ
เป็นไร ประตูใคร
มันออกมาคืน
ประตูเรานะ
ต้องจ้าง
ช่างกำลังทำให้อยู่
ฮะ
ช่างกำลังทำให้อยู่
คนหนึ่งต้องดึง
ได้ยัง ด้วย ได้ยัง
ไม่ได้ ก็ไม่ได้ตั้งหลายเที่ยวแล้ว
เอาทำไม
ไม่รู้ มากินข้าวอ่ะ เดี๋ยวช่างทำให้อยู่
โอ้ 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 เจ็บ นี่ครับ หลังจากกินข้าวเสร็จครับ มาดูช่างตุงทำประตูครับ โอ้ย เฮ็ดอิหยังเนี่ยพ่อ โอ้ เจ็บว่ะ เอาไขควงแทงกันเนาะ โอ้ นี่ครับ ผู้ชำนาญงาน ไม่ใช่ ผู้ทำงานนานด้านประตูครับ นี่ก็เพิ่งกินข้าวเสร็จครับ โอ้ย
ไหน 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 บุหรี่ บุหรี่พี่ ช่วยสนับสนุนตั้ง 20 บาท เอามาดูตัวหนึ่ง
ตั้ง 20 ดูกี่ตัว ดู 10 ตัว
โอ้ ซองหนึ่งเลยเหรอ บุหรี่เขมรเนี่ย บุหรี่เขมรตัวไอ้เนี่ย ซองหนึ่งเนี่ย 20 บาท
หาลายก่อนครับ หาลาย
แต่มันต่ำไหมมันก็ไม่
ถอดไปแล้วเหรอ
ขนาดนั้นต่ำไว้ แสนเดียวพอแล้ว อันนี้ถอดออก พอดีเลย เออ มันหายขอบล่าง ต้องทำลายไฟนะ ไม่มีใครทำลายไฟ
ทำเลย ทำรถสีดำ รถสีดำ อ้อยเลยเผาเลย
นี่ก็จอดกินข้าวครับ
ได้ไหมช่าง
บ่ได้ครับ บ่ได้ บ่ได้ ยังบ่ได้เลย
บ่ได้
เจ้าของรถเข้าไปเบิ่งแล้วครับ เออ
กินขนมซอยเบิดเลย เจ็บแข้วแล้ว
เจ็บแข้วแล้ว
จะรื้อหรือเป็นตา จะโยนทิ้งหรือซื้อคันใหม่
อันนี้อะไรก็ไม่รู้เยอะแยะ
ตัวไหนมันเตลิดเอาถิ่มเลยนะครับ เนี่ย อันนี้มัน
ครับผมซ่อมนี่ คันมันเตลิด คันมันบ่พอก็บ่ต้อง
เด็กจำไม่ได้ ไอ้นี่มันอยู่ข้างนอกข้างใน
ถุงรถเคยซ่อม มันคล้ายๆกับของล็อกกี้วะนี่ คล้ายๆกับของล็อกกี้วะ
มันคนละเรื่องเลย
บ่
ผู้ใดนี่ สวัสดีครับก่อน
ของล็อกกี้ผมเคยมั่งอยู่ ใส่ขึ้น
ใส่อันนี้กัน ใส่น็อต
ใส่น็อตแล้ว
เร็วเร็ว
ยึดไว้ก่อนเด้อ อย่าเพิ่งทำอะไรนะ ยึดไว้ก่อน อันเดียวก่อน
ขี่มาประตูปิดไม่ได้ครับ เปิดอย่างเดียวครับ อันนี้ต้องดึงประตูไว้ตลอด
เดี๋ยวมาเอาอันนี้เข้าหน่อยสิ นี่มาทางนี้ เห็นงอตรงนี้ไหม กับรูตรงเนี้ย เอ็งยัดไปก่อนแล้วก็ดันตัวนี้ขึ้น มือเองนี่ เข้าใจไหม แล้วก็ดันขึ้น
มันบ่เอา เฮ้ยตัวนี้
ว่าลูกไส้นี่บอกว่ามันดูมีไส้รางมันคือเตาผมเลยไปใส่ไส้รางเลย
เออนะแล้วตัวนี้ เดี๋ยวกันนะตัวนี้
ว่าจะใส่กันสาด
เสียใส่มามันถอดบ่
เห็นไหม เนี่ย
ฮะ
ตัวนี้ เออทำเหมือนกัน
ว่าจะใส่ไอ้รอบปูนน้ำไหนเลย
ได้ไหม
ได้ละ
อ๋อแล้วไอเอาไก่มิมมาเอาไก่มิมมานี่
เรียบร้อย จะเสร็จแล้วครับ
แล้วไอ้นั่นทำไมหักอ่ะ
ได้
ไอ้ตรงใส่ไฟอ่ะ ก็ใส่ที่เปิดประตู พลาสติกนะ
เนี่ย
นี่มันอยู่ตรงไหนวะ
ก็จะใส่ไอ้กระจกไฟฟ้าคืนหักแล้วทำไง
เอากัน
อ๋อไอ้นี่นะ ไอ้นี่เปิดปิดเปิดปิดปั๊บหักเลย
ฮะ นี่อ่ะ
หมุนเข้าเลยใช่ไหม
เดี๋ยวเพิ่งเอาไอ้นั้นมาเสียบ แล้วก็มันมีไอ้กิ๊บ ตรงไหนวะ นี่เนี่ยอยู่ข้างล่างตรงนี้ เอาเสียบไปก่อน มันมีไอ้ตัวล็อกแบบเมื่อกี้แหละ เห็นไหม
ใครเป็นมันด้วย ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
เห็นไหม เออนี่
ดิ้นหนีไม่มีโยก
ล็อกไปเลย
ขับรถเป็นยังครับ ฮะ
ล็อกแบบเมื่อกี้แหละ
จ่ายตังค์เลย
เออมันน็อตเลยมันเข้าไป
เรียบร้อยแล้วป่ะ
ตามให้พอ
หาสร้าง
ตามมา
กระจกนี้อันนี้เข้าไปก่อน
280
เดี๋ยว คิวแล้ว
ได้ทำงานนะ
อันนี้อยู่ตรงนี้วะ อันนี้มุนนี้ก่อน
ลงทางนี้นิดหนึ่ง ลง
มาจับอีก มันปิดเปียเลย แล้วก็
ไอ้
ลงเลยแล้วก็ติด ได้เลย อันนี้ใส่นี่ก่อน ย้ำเครื่อง
หมอน้ำใหญ่กว่านี้เด้
ไอ้เนี้ยมันต้องยกขึ้น
เรียบร้อยแล้วครับช่างตุงไปแล้ว
ไอ้อุ้มล้มมันเป็นไอ้อุ้มล้มนอกนะ
เหลือแต่ช่างริ้วครับ ริ้วล้อเหล็กเฮ้ยริ้วล้อยาง
อ๋อ บานน้อยๆต่ำๆบ่
แมนครับ
ผมมันตั้งเลยเนี่ย
เออมันต้องตั้งขึ้นของ
ไอ้สปริงนั่นแหละมันหลุด ช่างใหญ่ครับ
ช่างใหญ่เนาะเป็นทั้งช่างเป็นทั้งเท่าแก่ครับ อันนี้ปิดได้เลยใช่ไหม
ไม่รู้ครับ
<laughs> มาดูครับมาดู ว่าช่างตุง
โอเคบอกว่าให้ปิดเลยครับ
ว่าช่างตุงถ้าปิดได้เปิดไม่ได้นี่งานเข้านะครับเดี๋ยว
โอ้ฟังนู้นเลยครับ
ทางนู้นเปิดได้ไหมล่ะ อ๋อใช่ไหมเดี๋ยว ปิดได้เปิดไม่ได้นี่งานเข้านะครับทุกคน
เร็ว อันดา คนไหนตะวัน คนไหนอันดา อันดาไหน คันไหน คันไหนหล่อที่สุด
ช่างตุงผิดคิวแล้วอันนี้
ผิดคิว ฮะ ผิดคิวเหรอ ฮะ เออ ได้ไหมนี่
คันนี้คันไหนสวยที่สุด ใช่ คันไหนหล่อที่สุดเลย สวยที่สุด อย่าชี้ไปคันนั้นนะ
เขาจะได้สีคันเจ้าของที่เนาะ
เอาคันนี้ป่ะ
โอ้ย
คันขาวเหรอ งามกว่าหมู่เนาะ เห็นปะ คันขาวๆ มันต้องดีที่สุด เห็นปะ เห็นปะ
เหลี่ยมเลย
อันนี้รอรถซ่อมประตูอยู่ใช่ไหม ไปพร้อมกัน
ไอ้ลวดตัวนี้ก็ผูกคืน
นี่ครับ ระบบลวด
ลวดตัวนี้ผูกคืนตรงไหนไม่รู้
เอาไว้เปิดประตูครับ
ต้องหมุนแรงหน่อย เอาเต็มนอนเย่
ไม่ใช่ <laughs> เปิดไม่ได้ ได้ถอดคืน
อันนั้นแน่นยังครับ ปิดดู
ปิดดูก่อนนะครับ
ลองดู หนู <laughs> นี่ครับช่างตุงครับ
ช่างครับ กระจายเลยครับ
ไม่สำเร็จครับ งานนี้
เอาอะไรผูกไปก่อนไปมัน
ช่างตุงครับ โอ้ ดีครับ ได้ผลแล้วครับ
นี่มันล็อกไว้ตัว
แจ๋ว เอามาดูว่าแกจะล็อกยังไงต่อ
มาหรือจะผูกอันนี้
ครับ
ในที่เปิด
ไม่ มันกดไม่ได้
ในที่เปิดมัน
ปกติมันกดไม่ได้
ไม่สำเร็จครับ
เดี๋ยวปั่นลมก่อน อันนี้ผูกตรงไหน
ก็โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ ให้เสี่ยริ้วดึงประตูไว้อย่างเดียวก็พอแล้วครับ ช่างตุงทำสำเร็จแล้ว ไปแล้ว
หาช่างก่อน
สวัสดีครับ